สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัย
มื้อนี้มากินตำปู นี่
ปูม้า
อันนี้โลงมัน
โลง <laughs> โอ้ยเนาะ กระดองมันซะ
กระดอง
เบิ่งดู 150 บาท เตรียมจานนี่มาว่าสิมาเทใส่ คันมันนี่ โอ้ยล้นเลย
ล้น แม่น เอาเข้ามาตั้งเครื่องกลาง ฮองท้องก่อน ย่านมันเจ็บท้อง
มาครับมา
มื้อเช้าเจ้าแกะขนมมากิน ข้อยก็ยังฮ้อนท้องแล้วเดี๋ยวนี้
เออ ขนมไอ้ปลาหมึก ปลาหมึกเผ็ด
เอากินยังบ่หมด เอาไว้ในห้อง
ได้หลายครับ แค่ซิมเข้าไปตอนเดียวก็รู้ถึงความแซ่บนะครับผม แซ่บอีหลี
แซ่บ
เจ้านี่แซ่บ ไอ้อ้วนอยู่ใกล้ๆ กับอันโรงเรียนกระจ่างวิทย์นะครับผม 150 บาทได้เยอะมาก
120 บาทได้ครึ่งหนึ่ง
120 บาทนี่ได้ครึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งตัวนี้ล่ะ
เออ
แต่ว่าร้านนั้นเจ๊งไปแล้วเด้
จริงเหรอ
ไปแล้วเรียบร้อย
มันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันให้น้อยโพด ร้านที่แล้วว่า 120 บาทนะ
แม่น
มันแซ่บ
ปริมาณน้อยเกินไป อันนี้เราขายหลายๆ เราก็บ่ขาดทุนซั่นนะ มะเขือเทศว่ามัน 10 บาทวันนี้นี่ บักหุ่งให้ลงไปเลย คืออยากจะโดนแล้วล่ะ
เจ้าก็บ่ซื้อกิน
แนวบางอย่างข้อยก็บ่กล้ากินผู้เดียว บ่แม่นแพงเด้ จั่งใดกินก็กินแซ่บแต่เจ้าของ ข้อยกินบ่เป็นวะ มีแต่ลาบแต่ก้อยล่ะ บางทีผู้อื่นบ่ใคร่กินนำข้อย ข้อยกินผู้เดียว คักๆๆๆ อิหยังวะ เสียงอิหยังวะ
จัก
เสียงเขาเจ้า เสียงช่างเนาะ
เขาเฮ็ดอีหยังบุ
ไปเห็นเมนูละ เมนูหนึ่ง
เมนูหยัง
เมนูนั้น 300 ข้อยสิไปลองเบิ่ง มันต้องเป็นเมนูที่เด็ดที่สุดละ มันยังค่อยแพงกว่าหมู่ มันเกี่ยวกับทะเลนะของทะเลนะ พวกกุ้งพวกหมึกพวก ตำกุ้ง ถ้าตำกุ้งว่านาไปซื้อตำกุ้งนะ
ตำกุ้งรวมอันปูก็ได้เดะ
ปรุงกุ้งร่วมปูก็ได้เพราะว่าตำกุ้งก็ ราคา150ตำปูก็ 150เอากุ้งผสมปูก็ได้
แม่น แม่น
มะเขือเทศนี่ผักเลยนะ มะเขือเรน
อืม
ครับผมเห็น อยู่บนมีขายบ่อันตัวนี้กุ้งปูตัวใหญ่ๆจังซี่
มี
อยู่ไสยามไหม
มีอยู่
แพงบ่
บ่รู้บ่ได้ถาม
บ่เคยซื้อกินบ่
อือ
บ่ที่ว่าคัดร้านตำไหม
มีอยู่แต่ว่าบ่ซื้อกิน
เห็นมีร้าน นั้นข้าวต้มเขาข้าวปุ้นฮ้อน แล้วไปเอาไปค่อยสิ
ปูนฮ้อนอยู่ไส
อยู่ไชยะหลายบ้านถิ่น แล้วไปค่อยจะไปกินให้ได้
จะไปได้อยู่บ่ <laughs>
อ้างดีบ่เนาะ
ยามใดทางมันสิดี
<laughs> ขาดนะ
อือ
ไปงวดนั้นก็ได้กินอยู่เนาะแต่ว่าเป็นซื้อใส่ถุงมานะ
แม่น
มากินอยู่เฮียน
ร้านนั้นมันคนหลายมันบ่มีโอกาสได้ถ่าย
ปกติร้านนี้ก็มีไลน์แมนยืนเต็ม ทาว ถ้ารับออเดอร์
อืม มา
พามินตาไปขี่ลิฟต์เมื่อกี้นะ <laughs> วินมาเด้
วินหัว
วินก็ต้องมันต้องปรับตัวให้ได้ ปรับเอา แซ่บ บ่รู้ว่าจะกินเบิดบ่เท่านั้นล่ะ
ถ้าเอาอันกุ้งมันจะกินง่ายกว่า
คนละบรรยากาศแต่ว่าค่อยพระปูมันแซ่บกว่า
มัน
ปูมันจักโตฮะสองเนาะ นี่กระดองมัน นี่กระดองหนึ่ง นี่กระดองหนึ่ง กระโหลงมันเนี่ย
กระโหลงมัน น่าจะได้สองตัว
สอง ปูสองตัว ยำควบๆเลย เมื่อคืนไปนำบุฟเฟ่ต์อยู่ตลาดบ้านใหม่ ออกมาจากด่านน้อยเดียวนะครับผมออกมาจากด่าน น้อยเดียวก็มาถึง แซ่บครับ แซ่บ พี่น้องทั้งฝั่งลาว ทั้งเจ้าของร้านทั้งร้านเพิ่นก็ว่า ทางฝั่งลาวเพิ่นมากินหลาย วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ มันนั่งขามมากินซื่อๆนี่
อยู่ทางคุณบ่ค่อย มีปานใดมั้ง เมื่อนั้นสาวเซ็งกับเอื้อยมันมาเวียงจันทน์หาสิ้นดาดกินบ่มี
บ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็น มันเห็นก็ต้องเซียนหลายเติบ
หรือว่าเป็นนำเฮาบ่ฮู้พื้นที่ก็บ่จัก
เฮาบ่ฮู้ก็ต้องเซียนต้องเซียนจังค่อยฮู้จักหม่องมัน
เขาบอกแล้วว่า อยู่ แคมป์ของมันก็มีอยู่เด้เจ้าย่างสุดสุดพุ่นน่ะ เฮ้ยมันจังเห็นเอาปูแล้วหนีมันเนี่ย มันนี่ออกเล็กปูแล้วบัดนี้
มันจะมีสองราคา ร้านหนึ่งที่เฮาไปกินมื้อคืนนี้139แม่นบ่
169 บาท
169 169 รวมทุกอย่างนะครับรวมน้ำรวมหยังเบิดทุกอย่าง169แน่นมากๆ
กินบ่ได้หลายดอก
มีน้ำเอียจิ้มของหวานตำส้มหยังมีเบิดนะครับ มีกุ้งมีหอย หอยมีสามแบบเนาะ น้ำจิ้มก็สามแบบ
เพราะว่าน้ำจิ้มที่เจ้าตักมามันบ่ค่อยปานใด
น้ำจิ้มซีฟู้ดบ่ มันจะออก มีน้ำจิ้มหนึ่ง มันจะออก ต้องขมๆหรือมันเป็นน้ำจิ้มบีเจ้าบี
เหมือนคือจัง น้ำจิ้มซอยจุน่ะ
<laughs>
<laughs> เจ้าบ่แม่นบ่
แล้วมันออกขม
อืม
ฝั่งหนึ่งใน399ทะเล ทะเลสดเลยนะครับ ฝั่ง399ทะเลเลย
เราสิกินคุ้มบ่
กิน น้อยเดียวก็อิ่มละ
ถ้ามันขาดเครื่องแล้วบ่แซ่บนะ
เป็นการให้กำไรชีวิตเจ้าของนะครับผม ย่ำกินได้ ก็ยังไปเยี่ยมหลวงปู่วังหันเห็นบ่ มันจะมีลาบสร้างมากก็กินบ่ได้เด้
อืม
หอดย่ำกินบ่ได้เนาะ โอ้ครับครับครับ
แอลอยากเมื่อแล้วบ่เดะ บ่
แอลอยากเมื่อแอลอยากออกมา ส่วนกับบ่มีผู้เบิ่ง ว่าเขาจับแห้ง
เขาจำแห้งบ่
ว่าเขาจับพริกหนาว เขาจับพริกคือจัง ของเล่นเนี่ย
บ่ <laughs> มันคือซะ
เราบ่เข้าใจ
อืม
โอ้โหข่อยเข้าใจแล้วว่าเราหมายถึงหยัง
หมายถึงว่า
เขาว่า เราว่าเขาจับพริกเรา
อืม
อ๋อ มันจะมีเวลามีตาราง
เขา
เวลาเท่าไหร่นอนหงาย
สอน อ๋อ
มานี่ เวลาเท่านี้ไปฮอดเวลาเท่านี้แข้งตะแคงซ้าย
อืม
เวลาฮอดนี่ไปฮอดนี่ตะแคงขวา
อืม เพิ่นบ่รู้บ่เพิ่นบ่เข้าใจ
เพิ่นบ่ เข้าใจตรงนี้สงสัยสิว่าย่านสิว่าเขาพลิกเจ้าของ <laughs> ที่จริงมันเป็นกระบวนการรักษาเนาะ
สงสัยเพิ่นบ่รู้
เพิ่นบ่รู้ เดี๋ยวเขาจะบอกเราข่อยคือพอแล้วข่อยบ่เคยคุยกับเราเรื่องนี้ เขาบอกว่า เอาจับแข้ง
อืม
จับแข้งมาแล้วก็สิบ่ก็บ่เบิ่งก็สิประมาณนั้นก็สิแข้งไว้นะ
อืมผู้เฒ่าบางเทื่อก็บ่รู้ก็เพิ่นก็ สิน้อยใจว่าเออเพิ่นคือเฮ็ดแรงแท้
คือเห็นแห้ง
อืม
เจ็บคิงบัดนี้
อืม
เจ็บคิงแล้วเขาก็บอกว่าเอาลง เขาเอาหมอนเอาอิหยังมาขังไว้เด้มากัน
อืม
มาค้ำไว้ ที่จริงคือเป็นการรักษา
อืม
มะนาว เพิ่นบ่บีบเด้มะนาวก็ได้ กำลงกำลงโลด
แม่น
กินหมากส้ม เฮ้ย บักพริกว่ามันส่วนหนึ่ง
ถ้าผู้ใดมีท้องก็กินบักนาว กินบักนาวมัน เบิ่งน้องยิ้มแหมเป็นตาฮักตาฮัก
กินบักนาวบ่มันบำรุงเด็กน้อยเด้
แม่น บักพริกก็หลายบักนาวก็หลายมะเขือเทศก็หลาย บ่ายโมงครึ่งแล้ว
5 โมงเหมือนกัน โทรถามเขาเจ้าว่าสิมีผู้ไปบ่ โอ้ย
ถามเมื่อกี้ว่า มีผู้ไปบ่ บ่บ่
บ่มีผู้ไป บ่มีผู้มาหา เมื่อวานก็บ่มาก็มีแต่ข้อยไปพุ่นล่ะ ยามมื้อแลงที่ว่าข้อยไปรับเจ้าก็บ่มีผู้ไปหาเลา
เพิ่นก็สิน้อยใจอยู่เบิ่ง
ช่างเถาะ อย่างน้อยๆก็ยังมีข้อยไปอยู่ หลวงปู่เลาบ่ได้เป็นคนไข้อนาถาแน่นอน ยังมีคนไป ยังมีญาติ ยังมีผู้ไปดูแลอยู่ ลางคนนี่บ่มีผู้ไปหาเลย ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลจนออกโรงพยาบาลก็มี เป็นคนไข้อนาถา อนาถาบ่มีญาติพี่น้อง บ่มีเงินรักษา บ่มีหยัง มีแต่โต หมอเขาเจ้าก็รักษาเพื่อจะช่วยเหลือชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพิ่นมีวินัย มีจรรยาบรรณของเพิ่นเอง หมอก็ได้
หลานหลวงปู่ก็บ่มาบ่
มาแต่มื้อวันพระ
บ่
ได้อยู่บ่ถึงครึ่งชั่วโมง ก็ซ้ำเฮาไปหั่นล่ะ แล้วเมือ
มันก็มาเบิ่ง แล้วก็ถือว่ามาเยี่ยมแล้วเนาะ
มื้อเช้าก็ไปวัด ไปวัดอยู่ ก็ทางอยู่วัดก็ว่า โอ้ย เอาเพิ่นไว้หั่นน่ะ อย่าเอาออกมา เพิ่นว่า อย่าเอาออกมา
ว่าแบบนั้น
เอาออกมาก็เบิ่งบ่เป็นดอก เบิ่งบ่ได้ดีส่ำหมอดอก ว่าซั่น
สงสัยเขาบ่นั่นรับผิดชอบติ
คือจั่งตอนแรกเด้ มีแต่ข้อยเที่ยวไปเบิ่งลาว พระเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้สนใจ เข้าห้องไผห้องมัน ยามแลงก็ ยามคืนให้ลาวอยู่ผู้เดียว นอนอยู่ผู้เดียวอีหลีเนี่ย
เอา อันนี้เว้าตามความคิดของข้อยเด้อ บัดนี้ถ้าสมมุติเจ้าของ
เจ้าของเป็นแบบนั้น
สักมื้อหนึ่งเจ้าของเป็นแบบนั้น สิมีไผไปเบิ่งบ่ <laughs> แม่นบ่
บาดนี้ข้อยก็เลยขอว่า ก็เอาแค่หลวงพี่องค์ที่เพิ่นมาได้นั่นล่ะ มาอยู่เป็นหมู่ลาวแหน่ ลาวเป็นจั่งใดก็พอให้ลาวได้เอิ้นใส่แหน่ ยามคืนนะ เพิ่นก็สิว่ายามคันเอาหลวงปู่ออกไป เพิ่นก็สิได้มานอนเฝ้าอีก ก็ยังไคกว่าอีกสอง พระสององค์ ผู้อยู่กุฏิใกล้กันแฮงบ่
อันนั้นแฮงอยู่ใกล้กว่าหลวงพี่
บ่เอิ้นถามกันเลย
อันนี้มันบ่บูดบ่เฒ่า
มากินเลย
ไม่ได้กินดอก
ไข่มากิน เอามาค่อยกิน เออ เจ้าเอามาตั้งตักมาเนี่ย ไข่ อาหารในมื้อเช้า ลงไว้ครับ ลูกชายกิน ลางมื้อเขาก็มากินนำ ลางมื้อก็มากินนำ ลางมื้อก็บ่กิน เขาก็เลยปรับบ่ถืกนะครับ ปรับตัวบ่ถืก คันสิเฮ็ดเผื่อ คันเฮ็ดเผื่อแล้วเขาบ่มากิน คันมื้อเขาอยากมากินนำ เขาบ่มีเงินซื้อก็คือยังว่าบ่มีอิหยังกิน เพราะว่ามันก็คิดได้หลายแนว เฮียนดองปูปะเนี่ย
แข้วบ่ดีเนาะ
เอาหม่องปากมันนี่ ดึงแต่หม่องปากมันออกมากิน มันอยู่หม่องนี้ล่ะ คักบ่แม่น
แซ่บ แซ่บหมดทุกอย่าง
มันมีทั้งผักแป้น กุ้ยช่ายนะครับ มีกุ้ยช่าย แล้วก็มีผักชีใบเลื่อย ก็คือผักแป้น มันผักหอมเปรย์ ผักแป้น ผักหอมเปรย์ ที่เขาเจ้าใส่นะครับ ที่เป็นผัก แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว
คันแข้ว เข็ดแข้ว
สมุนไพรคักเนี่ย
แม่น
สมุนไพรแม่นเบิดนี่ หมากพริก หมากพริก กระเทียม หอม จั่งซี้แม่นเบิดเนี่ย หมากพริก หมากนาว พวกที่ใส่นั่นเนี่ย แม่นสมุนไพรเบิด
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะเผ็ด
สดไหม เอาช้อนมาตักดู กินข้าวกัน อันนี้มันก็มีตอนหมูนำดิ
อิ่มแล้ว
ครับ ให้ใส่ 20 นาทีเดียว กินตั้งแต่คำแรกฮอดคำสุดท้ายครับ อ่ะ ปิดคลิป เอาไว้ส่ำนี้ละมื้อนี้
เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อ มื้อนี้แซ่บหลาย
<laughs>
ตำปูม้า แก้วินหัว เมาลิฟ
อยากนั่นนะครับ
แม่น
ผมนี่เป็นจั่งใดก็ยังคนแพ้ท้อง มื้อวาน แพ้ท้อง กินหมากเม่าแซ่บแซ่บ มีท้องแล้วบ่เจ้า
บ่มี
มีบ่
บ่มี
<laughs> นึกว่าเจ้ามีท้อง ว้าโธ่ เจ้ามีท้อง โอ้ คักเด้
น้ำเชื่อผู้เฒ่าแฮงเด้เนาะ
แฮง
<laughs> น้ำเชื่อผู้เฒ่ายังแฮงอยู่เด้พี่น้อง
แฮงยังแฮง แฮงหลายอยู่แม่นบ่
แม่น เอ้า บ่ต้องเว้าหยังหลาย น้ำเชื่อแฮงก็แล้วกัน <laughs> เจอกันคลิปหน้าเนาะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อ มื้อนี้
สวัสดีครับ
สบายดี